สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเด็กชายกันตพล หันหิรัญ เลขที่ 10 ม2/4 ครับ
ผมเด็กชายนภัสกร บัวคำไหล เลขที่ 11 ม2/4 ครับ
ผมเด็กชาย Hemmarat Guea วัฒนา เลขที่ 17 ม2/4 ครับ
โดยวันนี้เราจะมาพูดความรู้และความประทับใจที่เราได้จากกิจกรรมในค่ายครับ โดยมีโรงพยาบาลศิริราช การออมเงินฉบับเด็ก Gen Z และ Money Lab แหลมผักเบี้ย และธนาคารปูม้า และสุดท้ายคือกิจกรรมดาราศาสตร์ครับ
ครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากโรงพยาบาลศิริราชก็คือ การชันสูตรนิติเวชครับ และกายวิภาคศาสตร์ครับ
การออมเงินฉบับเด็ก Gen Z ครับ ได้รู้วิธีการเก็บเงินอย่างมีประสิทธิภาพ และการลงทุนหุ้นที่เหมาะสมกับวัยเราครับ โดยเรียงความเสี่ยงจากมากไปหาน้อย อยู่ที่ว่าเรารับความเสี่ยงได้มากแค่ไหนครับ
ความรู้ที่ได้จากธนาคารปูม้านะครับ ได้เรียนรู้วิธีการเลี้ยงปูม้า และการเจริญเติบโตของปูม้า และเราได้ทำบุญด้วยครับ ในการปล่อยปูและแมงดาครับ ความรู้ที่เราได้จากแหลมผักเบี้ยนะครับ คือการบำบัดน้ำเสียโดยใช้พืชต่างๆนะครับ และมีป่าชายเลนในการช่วยในการบำบัดน้ำเสียครับ
กิจกรรมดาราศาสตร์นะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้แผนที่ดาว และการดูดาวบนท้องฟ้าครับ ทั้งหมดนี้เป็นความประทับใจของเราครับ เรามีความสุขมากๆในค่ายนี้ครับ และอยากให้มีต่อๆไปครับ
ขอบคุณ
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 ครับ
ครับ
ครับ